สวัสดีครับ ผมนายธนกรส่งแสงธรรมชัย ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม วันนี้จะนำเสนอผลงาน Best Practice เรื่องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบสแตท การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบสแตทเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ซึ่งกำหนดให้นักเรียนที่มีความสามารถแตกต่างกัน ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม กลุ่มละ สี่ถึงห้า คน ประกอบด้วย นักเรียนที่เรียนเก่ง หนึ่ง คน นักเรียนที่เรียนปานกลาง สองถึงสาม คน และนักเรียนที่เรียนอ่อน หนึ่ง คน สมาชิกในกลุ่มทุกคนต้องปฏิบัติตามหลักการพื้นฐาน ห้า ประการดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ทำได้โดยให้มีจุดมุ่งหมายร่วมกันทำงานกลุ่มให้สำเร็จ ข้อ สอง การติดต่อสัมพันธ์โดยตรง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน โดยเปิดโอกาสให้สมาชิกได้เสนอแนวคิดใหม่ๆ เพื่อเลือกสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้อง และเหมาะสม ข้อ สาม การรับผิดชอบงานของกลุ่ม ซึ่งกลุ่มจะต้องช่วยกันเรียนรู้และช่วยกันทำงาน มีความรับผิดชอบงานของตนเป็นพื้นฐาน ซึ่งทุกคนจะต้องเข้าใจ ข้อ สี่ ทักษะในความสัมพันธ์กับกลุ่มเล็กและผู้อื่น เป็นหน้าที่ของครูที่จะช่วยให้นักเรียนในการสื่อสาร การเป็นผู้นำ การไว้ใจผู้อื่น การตัดสินใจ การแก้ไขปัญหา ทักษะในการติดต่อสัมพันธ์กับผู้อื่น ข้อ ห้า กระบวนการกลุ่ม ช่วยให้สมาชิกในกลุ่มทำงานได้ผล และสามารถแก้ปัญหาด้วยตัวของพวกเขาเอง ทั้งนี้ข้อมูลย้อนกลับจากครูหรือเพื่อนนักเรียนที่เป็นผู้สังเกต จะช่วยให้กลุ่มดำเนินการได้เป็นอย่างดี และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผลการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน จากการศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนวิชาพละศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีคะแนนเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาพละศึกษา ก่อนและหลังการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบสแตท มีคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน รางวัลและผลที่เกิดจากการเรียนการสอนและปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ผลงานที่เกิดต่อครู ได้รับรางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม รายการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน พี อี เอ รอบคัดเลือกตัวแทนภาคเหนือ จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลงานที่เกิดต่อนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สาม รอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย รายการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน พี อี เอ จังหวัดสงขลา ประจำปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง รอบคัดเลือกตัวแทนภาคเหนือ รายการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน พี เอ จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง รอบคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนเขตการแข่งขันที่หก รายการแข่งขันวอลเลย์บอลกีฬานักเรียน นักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสาม จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากท่านใดนะครับ อยากนำผลงาน Best Practice ไปปรับใช้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ธนกรส่งแสงธรรมชัย หรือโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม กับผมยินดีรับฟังข้อเสนอแนะ ขอบคุณครับ